มาดูของแปลกครับยีราฟซิ่งวิ่งทางฝุ่นนะฮะก็เป็น D-Max ที่จริงๆแล้วเนี่ยมาทรงรถ drag นะครับเป็นยีราฟซิ่งขับสอง
ขับสองครับ
อ่าแต่ว่าตอนนี้เอามาวิ่งทางฝุ่นแทนนะครับโอเคแนะนำตัวหน่อยครับ
ใช่ครับ ผมเจนกาญจนบุรีเทอร์โบครับ
มันเกิดมาเป็นรถ drag ใช่ไหมหรือว่า
เป็นรถ drag อยู่ครับ
อ่า
แล้วก็พอมีงาน dirt drag ก็เลยก็เลยย้ายจากอ่า drag มาเป็นวิ่งดินดูครับ
ภายนอกก็ส่วนใหญ่ก็ก็คือทำอะไรไล่เบา
ก็คือไล่เบาครับรถมันข้างในมันก็ยังมันก็ยังไม่ได้เลาะไม่ได้อะไรอะรถมันยังเป็น body เต็มอยู่
อ๋อเปลี่ยนว่าเปลี่ยนไอ้พวกเป็นพวกนี้เป็นคาร์บอน
ใช่ครับ
คาร์บอนจากที่ไหนครับ
ก็โอเล่คาร์บอนครับ
ครับผมได้โอเคอ่ะคันนี้นะครับปกติแล้วเราจะเคยชินกับ common rail คันนี้สวนกระแสครับเป็นเครื่องอะไร
Direct ครับ
direct นะครับปั๊มสาย
Direct สิ ใช่ครับ
โอเคครับอ่ะเปิดโชว์เลยคือ point หลักของคันนี้ก็คืออยู่ที่นี่แหละครับอันนี้เป็น Isuzu สี่
ซี เจ เอช ครับ
สี่ เจ เอช
ใช่ครับ
อ่าถ้าเป็น common rail เป็น สี่ เจ เค เจ เจ
ซี เจซีเจเจ
อันนี้สี่ สี่ เจ เอช อยู่ใน body ไหน
ใช่ครับเป็นอีซูพวกดากอนอะไรเงี้ยครับ
อืม
เครื่อง Direct
กี่ซีซีครับ
สามพันครับ
อ๋อ
แต่อันนี้คือทำข้อเป็นสามพันหนึ่งแล้ว
พูดง่ายคือตัวนี้ก็เป็นถ้าจะเห็นก็คือในพวกอ่าดากอนไอสามพันปั๊มไฟฟ้า
ใช่ครับ ใช่ใช่ครับ
นะครับแล้วก็เรามาทำเป็นปั๊มสาย
ใช่ครับ
อ่าเราใช้ปั๊มสายของอะไรครับ
ปั๊มสายก็เป็นปั๊มโรตารี่อะครับ
อ่า
อ่าสิบสี่มิล
อืม
ลูกปั๊มสิบสี่มิลครับ
ครับปั๊มทำที่ไหนฮะ
สายยานดีเซลครับ
สายยางดีเซลครับโอเคมาถึงเลยนี่เทอร์โบ
เทอร์โบทีเอฟศูนย์แปดครับ
ลูกเดียว เป็นวัยรุ่นศูนย์แปดอยู่
ใช่ครับ
อ่าปกติคันนี้วิ่ง quarter mile เวลาเท่าไหร่ครับ
รถผมเพิ่งจะ อ่า เพิ่งจะทำเสร็จเลย
เสร็จแล้ววิ่งงานนี้เลย
แล้วรถผมผมยังไม่ทันยังไม่ทันได้แบบวิ่ง drag เลย
อ่า
แล้วพอมีงานนี้ขึ้นมาผมก็ยกรถขึ้น ตอนแรกรถจะเตี้ยกว่านี้นิดนึง
อ๋อ ครับอ๋อตอนแรกเป็นยีราฟเตี้ย
เป็นยีราฟเตี้ยครับ
ตอนนี้เป็นยีราฟปกติละ
ใช่ครับยกยกกลับขึ้นมา
สูงแล้วนะ ครับผมโอเคแล้วก็ไส้ในครับลูกเลิกของอะไรเอ่ย
ลูก ลูกก็เป็นลูกสามพันนะครับไดเรก
ครับอืมคันนี้บูทอยู่เท่าไหร่ฮะ
บูทอยู่ประมาณหกสิบกว่าครับ
หกสิบ
หกสิบห้าอะไรเงี้ยครับ
อ่ะเราวิ่งสนามดินหกสิบฟรีไหม
เพราะมัน ฟรีครับ
อืม
ฟรีฟรีเยอะ
อ่าเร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 าต้องลดไหมครับสนามนี้
ก็ยังไม่ไม่ลดนะ เพราะว่า wastegate มันยังคายทิ้งอยู่อะไรเงี้ยครับ เพราะว่ากลัวรถไปแล้วรถมันจะวิ่งไม่ได้
อ่าฮะ
มันต้องเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงคันเร่งไปเรื่อยครับ
อ่าก็ traction อยู่ที่ตีนนะครับ
ใช่ครับ
อันนี้ก็คือบอกบอกไม่ได้ว่าตรงไหนดีแล้วแต่เลย
ใช่ครับบางทีถ้ามันถ้ามันถ้ามันเราไม่เราไม่เราไม่กอกอเนี่ยบางทีรถมันไปมันจะฟรีตลอด
อ่า
ถ้าเราเลี้ยงไปตลอดเนี่ยถ้าเราจุ่มคันเร่งไปเลยเนี่ยมันมันจะฟรีครับ
ก็คือ อ๋อแล้วก็น่าอยู่นะเพราะว่า boost เยอะเทอร์โบใหญ่ด้วย
ใช่ครับ
โอเคครับคันนี้ก็โอ้โหผมตัดโหดเนี่ยคานเคยไม่เหลืออินเตอร์อินเตอร์กี่นิ้วครับเนี่ย
อินเตอร์เป็นอินเตอร์เฟกครับ
โอ้ใหญ่เหมือนกันนะน่าจะสี่นิ้วได้ไหมครับ
สี่นิ้วครับ
อืมอินเตอร์เฟกสี่นิ้วนะครับโอเคก็ไม่มีอะไรมากเครื่องก็เป็นปั๊มสายก็คือดิบๆบ้านๆเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
เน้น modify ครับโอเคแล้วมาถึงข้างในดีกว่าข้างในก็ ก็ยังเป็นทรงรถแข่ง drag นะก็เน้นไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาก
ข้างในก็คือไม่ได้ไปเลาะอะไรมันนะครับ แค่ใส่อุปกรณ์กลับเข้าไปมันก็เป็นรถเดิมๆแล้ว ไม่ได้ไปตัดไม่ได้ไปเลาะอะไรมัน
คือพื้นเดิมแน่ๆ
ใช่ครับพื้นเดิมครับ
พื้นเดิมประตู
ใช่ครับ
ประตูหลังก็เปลี่ยน
เป็นคาร์บอนไฟเบอร์ครับ
อ่าถ้าอยากกลับไปรถบ้านเอาประตูเหล็กใส่
ก็ใส่ประตูเหล็กใส่ก็จบแล้วครับรถบ้านแล้ว
อ่าภายนงภายในประกอบเรียบร้อยเป็นรถบ้านได้เลย
ใช่ใช่ครับเพราะไม่ได้ไปเลาะอะไรมันเลยครับ
สงสัยฮะแก๊งปั๊มสายเนี่ยเขาไม่ดูวัดรอบกันหรือไง
มันแล้วแต่แล้วแต่คันนะครับบางทีผมก็ใช้ความรู้สึกด้วย
ครับ
แต่ถ้ามีวัดรอบด้วยมันก็ดีอะครับ
อ๋อ เพราะส่วนใหญ่ที่เห็นเนี่ยคือจะไม่ค่อยใส่กัน
ไม่ค่อยใส่ครับ บางทีก็ดูบูชออก
ครับผม
ออกดูบูชอะไรเงี้ยครับ
คือบูธสำคัญกว่า
ก็
ตอนออก
ใช่ครับ ก็เอาเป็นส่วนหนึ่งอะครับ
อืม นะครับมาโอเคคันนี้ยิงแก๊สด้วย
อ๋อไม่ติดไว้ตอนแรกจะวิ่ง open แล้วจะฉีด แต่ก็คือไม่ทำไม่ทัน
อ๋อก็คือห้อยสายไว้อย่างเดียว
ใช่ครับ
ภายในก็ไม่มีอะไรครับก็มีพวกชุดน้ำมันนะ regulate
ปั๊มติ๊กสองตัว
อ่า
regulate ถังน้ำมัน
โอเคก็ตามสไตล์รถแข่งไม่มีอะไรเบาะของอะไรครับ
เบาะของบายครับ
เบาะบายมันมันมีสีเหลืองด้วยนะฮะ
มีมีครับนะ
อ่าก็ดูเท่อยู่นะ
เป็นเบาะแท้เลย
ครับก็เป็นรถอ่ารถเขียวเบาะเหลือง
ใช่ครับ
เน้นสีสันเน้นสีสันโอเคพวงมาลัยครับ
เน้นสีสัน พวงมาลัยก็เป็นของสปาโก้ครับ
อ๋อโอเคก็เป็นแนวแนวรถ drag ซึ่งไม่มีอะไรมากอยู่แล้วนะครับเอามาดูช่วงล่างดีกว่าขอดูช่วงล่างหลังหน่อย
ใช่ครับ ครับ
ใช้โช้คของอะไรครับ
แอตเทคฟอร์สครับ
อ่าฮะ
ของเฮียตีแอตเทคฟอร์สครับ
คือเราปกติเราเคยวิ่งแต่ทางเรียบ
ใช่ครับ
แล้วเรามาวิ่งทางทางดินนะครับเราจะเซ็ตช่วงล่างยังไงให้ต่างกัน
ใช่ครับ ก็รถก็ก็ก็เพิ่ม A-arm ไปเส้นหนึ่งอะครับ
อ่าฮะ
แล้วคือแหนบแล้วก็คือแหนบก็คือแหนบเดิมเลย
แหนบเดิม
ใช่ครับแหนบสี่เส้น
เป็นแหนบยีราฟหรือว่าเป็นแหนบตัวสูงหรือว่าเป็นแหนบตัวเตี้ย
เป็นแหนบตัวสูงครับ
อ๋อไฮแลนเดอร์
ใช่ครับ
อืมเพลาท้ายอะครับ
เฟืองท้ายก็เป็นเฟืองท้ายเดิมเลยครับ เป็นเป็นเสื้อเพลาเดิมเลยของดีแม็ก
อ่าฮะ ครับครับ
เลย
อ๋อแล้วลูกเฟืองท้ายล่ะ
ลูกเฟืองท้ายก็จะเป็นไม่ซิ่งครับ
ลูกซิ่งป่ะ อืม
เพราะว่ารีบวิ่งสนามแรกแล้วเรายังไม่รู้ว่ามันมันจะต้องไล่เบอร์ยังไงเราต้องลองวิ่งดูก่อนนะครับ
ก็เป็น อ่าโอเคก็เป็น A-arm เดี่ยว
ใช่ครับ
โอเคก็ช่วงล่างก็พื้นๆประมาณนี้นะครับแล้วก็มาจบที่ล้อล้อที่ชอบมากเลยเป็นล้อ
พื้นๆครับ
drag
<laughs>
ล้อ drag อันนี้ล้อของ
สามสิบเอ็ดนิ้วครับ
อ่ากับยางสามสิบเอ็ด
ล้อเป็นล้อแม็กของบิลเลตนะครับ
อืม
ล้อแดก
เท่ดีเหมือนกันนะปกติจะเห็นแต่ใส่แต่ยางพวก slick
ครับ <laughs> ปกติก็จะใส่แต่ยางไอ้นี่กัน
อ่าโอเคอันนี้ก็ใส่ยางอะไรนะกี่นิ้วครับ
สามสิบเอ็ดนิ้วครับ
โอเคสามสิบเอ็ดนิ้วเป็นยางตะขาบ
ใช่ครับ
แล้วก็โทษนะไอ้สองวงเนี่ยครับเอามาทำอะไรครับไม่น่าจะเอาไปใส่วิ่งแน่
<laughs> เดี๋ยวผมจะไปวิ่งเทพนครต่อครับจะไปวิ่งแดกต่อ
อ๋อ วันนี้
เย็นนี้ครับ
อย่างนี้อ๋อ
ถ้าถ้าผม qualify ไอ้ถ้าชิงไฟอะไรเสร็จก็จะไปวิ่งต่อเลยเทพนคร
ครับครับโหคันเดียว
งานพี่เยียเขา
อ๋องานของเยียราชบุรีแดกนะครับ
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะถ้าเกิดสภาพนี้ครับจะไปวิ่งก็ต้องเอาลงอีก
เปลี่ยนยางไม่อะเปลี่ยนยางจบเลยครับ
ท่านี้เลย หัวหัวท่านี้เลย
ใช่ครับเพราะช่วงล่างมันก็เซ็ตมา
อ่าฮะ
พอได้อยู่
โอเคก็วิ่งทางดินครับได้เวลาดีสุด
สิบเอ็ดศูนย์ครับ
สิบเอ็ดศูนย์อ่าโอเคสองร้อยหนึ่งเมตรนะ
สองร้อยหนึ่ง
นะครับก็แต่ว่าถ้าถ้าสภาพนี้ไปวิ่งสนามแดกคิดว่าได้เท่าไหร่ ทางเรียบ
ทางเรียบอะครับ
สี่ร้อยสองนะเออ
ใจผมก็ หวังสักสิบเอ็ดสิบสองอะไรครับ
ครับผม
ในเครื่องไดเรกอะไรเงี้ย ต้องลองดูก่อน <laughs> เพราะยังไม่เคยซ้อมไม่เคยอะไรเลยบนบนไอ้นี่ครับ
มามาใหม่มาใหม่
ใช่ครับรถเพิ่งเสร็จเลย
รถใหม่เลยครับก็เป็นสไตล์มันๆนะครับของกาญจนบุรีเทอร์โบก็คือสิ่งที่เป็นเสน่ห์กลายเป็นว่ากลับมาเป็นปั๊มสาย
ใช่ครับ
นะครับปั๊มสายนี่คือเรียกว่าสูตรใครสูตรมันจริงๆไม่มีคอมพิวเตอร์มายุ่งเลย
ใช่ครับ
อ่าแล้วก็ รถพอจะวิ่ง drag ดินก็ยกสูง พอเสร็จไปปุ๊บกลับจะไปวิ่ง
ใช่
drag ทางเรียบก็เอาเตี้ยเหมือนเดิม
กดให้มันลงเตี้ยลงครับ
เรียกว่าคันเดียว ใช้ได้หลายอย่าง
ใช้ได้หลายอย่าง
ก็ดีนะครับพูดถึงว่าเป็นรถที่เรียกว่าเราต้องเรียนรู้หลายๆอย่าง
ใช่ครับ
หลายๆแนวก็ต้องขอขอบคุณเจนกาญจนบุรีเทอร์โบมากนะครับ
ใช่ครับ
คันนี้ก็โอเคก็ขอให้สำเร็จครับนะครับแล้วก็
ครับขอบคุณมากครับ
อีกเรื่องหนึ่งนะครับฝากกด subscribe นะครับหรือกดติดตามนะครับ
XO Autosport
ใช่ครับในช่อง YouTube นะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ใน
ครับ
Facebook ด้วยนะครับ
ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ